06067 ที่ช่อง 3
เวลาผมมาโรงพยาบาลทีนึงนะ ผมต้องทำใจลางานไปเป็นวันเลยอะ ต้องรีบมาเอาบัตรคิวตั้งแต่เช้า คิดว่าผมรีบไปใช่ไหม นี่ไง
คิวที่ 23 ก็คิดไปดิว่าจะได้ตรวจเร็ว ติดป้ายตรวจ 8 โมง กว่าหมอจะมาก็ 10 โมงแล้ว
บางทีผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ ว่าหมอเขาเคยมารอคนไข้ก่อนบ้างหรือเปล่า ผมมาทีไรนะ ไม่เคยเจอหมอก่อนสักที